กราบสวัสดีตอนเช้าพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามาก็เรา ว่าจะไปเดินตลาดกับคุณแม่จ้า ว่าสิไปย่างตลาดพี่น้องจ้าแต่จักสิได้อิหยังดอกจ้าแต่ว่าสิไปเลาะเบิ่งนะว่าสิมีหยังจะว่ามีแต่บักข้าวโพดเต็มร้านจักร้านใดก็บักข้าวโพดก็บ่จักเนาะพี่น้องจั่งใดก็ รอติดตามกันแล้วกันนะจ๊ะว่าเราสิได้อิหยังแหน่เนาะ มาจ้าฮอดตลาดแล้วจ้า ฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ๋ยแฮ่งอยากสวยอยากหยังคนก็อยากหลายอยู่ คนก็ยังอยากหลายอยู่พี่น้องเอ๋ย อืม ไปจ้ามากับคุณแม่เช่นเก่าเช่นเคยนะจ๊ะขายพงขายผักนะจ๊ะเพื่อนสาว <laughs> อีกแล้วบ่ อีกแล้วบ่ <laughs> อีกแล้ว เอ้าเพิ่นอยากให้เบิ่งซาลาเปามาเพิ่นพี่น้องเอ๋ย ซาลาเปามาบ่นี่นะเฮ้ยเอามันคือมุ่นนะนี่อีน้อย
มันเต็งกัน
เออ
จีนเต็งจ้า
จ้าจักหน่อยสิมาแวะเอาจ้าจักหน่อยสิมาแวะขาย <laughs> ไปจ้า จ้า มากับคุณแม่ นะจ๊ะ กับหลานชาย อืม เอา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  <laughs> มา มาคบกันพี่น้องจ๊ะมาเพิ่นก็อยากซื้อคือทรงมาหาคบกันอยู่กลางตลาดให้เป็นตำนานบ่ ไปจ้า สวยแล้วคนก็ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ๋ย ยังหลายอยู่จ้า
เมื่อละ
ไปไปซื้ออิหยัง มีแต่หมากข้าวโพดพี่น้องสองฟากทางมีแต่หมาก <laughs> มีแต่หมากข้าวโพดพี่น้องเอ๋ย สองฟากทางสาววันกับเขาบ่มีก็มาขายหมากข้าวโพดคือกันอำมาลาพุ่น <laughs> อำมาลาก็มาพี่น้อง อำมาลาก็มาพุ่นน่ะจ้าเจ้าสิไปซื้อหยัง เอ้า เพิ่นสิมาซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อให้หลานชายบ่
พอดีแหละก็ทำมันนี่นะ อืม ใช้ชงพักกัน เขาสั่นแบบไหน ทางคุณยายนี่นะฮักกันนี่นะ
ไปซื้ออะไร <laughs> ไปจ้า ซื้อส่งกับผู้เหลอ
นี่แล้ว
ส่งผู้เฒ่าพี่น้อง ส่งผู้เฒ่าจ้ะ ใส่สงกรานต์เนาะพี่น้องคะแนนนี้นะ ต้องใส่สงกรานต์น่าจะโอเคอยู่เด้อนี่เด้อ คนเขากำลัง มันสวยแล้วพี่น้องเอ้ยเขากำลังเริ่มเมื่อกันแล้วล่ะพู้น พู้นบ่าวหมีกับข้าวสาวันเนาะข้าวอำมาลา เขาเจ้าก็มาขายคือกันพี่น้องจ๋าขายมะข้าวโพดจ้าทั้งปิ้งทั้งจี่พู้น สวรรค์ <laughs> สวรรค์อั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงดังฟังชัดนะจ๊ะอำมาลา เจ้าสิเอาอิหยัง มึงสิเอาหยังมึงมาหยังแง้ม บ่แง้ม มึงมาซื้ออิหยัง บ่ <laughs> คนหลายอยู่เด้อ สวยมากกะ อืมนะจ๊ะ ไผบ่ซื้อลาตีอำมาลาว่าพี่น้องเอ้ย อืม ซื้ออะไร กางเกง ไปจ้าได้กางเกงหนึ่งตัวจ้ะมาจ้าแง้มย่างเลาะลงพู้น เลาะลงสุดแล้วก็ขึ้นมา ไป เลาะลงไปเออ เลาะลงไป
จังนอกจังชื่อฮะ
ไปจ้าเลาะให้มันทั่วพี่น้องเอ้ย ได้มาหนึ่งอาทิตย์ วันอาทิตย์มีครั้งเดียวนะจ๊ะ มาเลาะให้มันทั่ว
วันนี้บ่มีผักตั้งสายมีแต่บักหอมบักเพชรมามา
<laughs> อ้าว
ได้อะไรบ้าง
<laughs> ยังบ่ทันได้หยัง
สบายดีเด้อกินเบิดแล้วบ่บักข้าวโพด
คือทรงสิขายดี ยังจ้าว่าสิเอามาขายต่ออยู่ <laughs>
ให้กินฟรีแล้วจะเอามาขายต่อดูคนนี้สิ เจ้าก็เฮ็ดหน้ามาไปซื้อซอยเฮานี่เฮ็ดติไปเป็นเสียไปเมาข้าวโพดปิ้งเฮาแน่ได้บ่อ้าย
เออเนาะ มีเงินสิบบาทแล้วสิเหมาให้
รอทั่วแล้ว
<laughs> ยัง
ซื้อซอยแน่เด้อพี่เด้อพี่เด้อห้าบาทสิบบาทเด้อ
อืม หมากข้าวโพด ทางนี้ก็มีแต่หมากข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
ป้า
ไป โง่ บ่มีแล้วเด้ เบิดแล้วเด้ โง่ เออ ไปพี่น้อง ไปจ้ะโง่จ้า มากับคุณแม่เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ยบ่มีผู้พามาก็มากับคุณแม่ก็ได้แต่ว่าเอ้ย ทีมงานยูทูบเบอร์ทางหน้าพี่น้องจ้า ครอบครัวอมรานี่ก็มาข้าวโพดจ้ามีแต่หมากข้าวโพดเนาะ หมากข้าวโพดคู่ฮ้านพี่น้องเอ๋ย ทั้งนะทั้งปิ้งทั้งจี้นะจ๊ะ ทั้งปิ้งทั้งจี้ ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะไม่หมากน้ำต้มหมากน้ำเต้าขายทุกสิ่ง <laughs> สบายดีจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> สิบบาทจ้ะอู้สารพัดสิ่งสารพัดอย่างนะจ๊ะ
สิบบาทสิบบาท
มีทั้งปงทั้งปิ้ง
สามตรงเศร้าก็ได้นี่
มาเด้อจ้ามาเด้อใหม่ละจ้า
<laughs> ไม่แล้วเหรอ <laughs> มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้องเอ๋ยโอ้ ทั้งปิ้งทั้งจี้ทั้งสดทั้งบ่สด
บาทสิบบาท
โอ้อย่ารุ่นละมาแต่เช้าแต่เสียวพุ่นเด้อมัก อืมผักหงผักหอมอะไรยังไงผู้ เต็มที่จ้า เออไปมาเบิดเฮือน <laughs> มาเบิดเฮือน <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกมาเขา มา เออ ผู้หลายโพดหลายโพนะจ๊ะผู้ เออมาทางนี้เพิ่นว่ามาเห็นลูกชิ้น มาทางนี้เพิ่นมาฮอดลูกชิ้นอีกแล้ว
ใจ
อืม กินแต่ลูกชิ้นน่ะบ่แง้ม ขายดีนะจ๊ะครอบครัวยูทูบเบอร์
ได้แล้วบ่ลูกชิ้นนะ
อืม
มามามาซื้อลูกชิ้นมา
อืม ไป
<laughs> มากับบักจัน
ไปแง้มถือ ไปจ้า หลานชายขี้ไห้ อืม มีแต่หมากข้าวโพดพี่น้องเอ้ยสองฟากทางมีแต่หมากข้าวโพดอย่างเดียวนะจ๊ะ ครอบครัวยูทูบเบอร์ก็มาเบิดเฮือนพี่น้องเอ๋ย นะมาทางนี้ก็หมากข้าวโพดอีกแล้ว หมากข้าวโพดอีกแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องมีแต่หมากข้าวโพด หมานั่นก็ยังคบกันบ่แล้วบ่เลิกอยู่ พอไปแลกคุเลยแหละ โอ้ หมากข้าวโพดจ้าหมากข้าวโพดมีแต่หมากข้าวโพด หมากข้าวโพดอีกแล้วไปจ้า อืม ขออนุญาตแยกก่อนนะคะ ทางนี้กาเนาะข้าวโป้งข้าวผัดอะไรยังไงก็ว่ากันไปไปแวะเพื่อนสาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใกล้สิได้เมือแล้วไปแวะเพื่อนสาวก่อนเด้อ มาจ้า ซาลาเปามาเบิดแล้วบ่น้อเอาลงใหม่บ่ซาลาเปามานี่น้อ <laughs> ซาลาเปามาพี่น้องอยากขายจะอยากขาย เออนะจ๊ะโอ้สละคือทอดอันข้าวเปียกเธออยู่ ก็บ่เฮ็ดมาขายได้อีน้อย ข้าวเปียกนั่นอีน้อย
กันบ่ยำยำไห้ยำหน้าไปเลย
อืม เฮ้ยกินบักโม่หมู่บ้านเลยกันบ่ได้แช้งมือแช้งมืออยู่นี่นะ
แต่ว่าก็มีเด้อสามก่อนเช้า
นะจ๊ะ ขี้ฝุ่นในละสีขาวเฮ้ยเอ้ย มาขายซะสิมาขาย
เอาเบอร์ไว้อยู่ไหน
เออเอาเบอร์ไว้แพ็กบ่เอาเฮ้ยเธอเอาให้มันแห้งหมดแล้วนะหั่นนั่นหกร้อยกว่าโล นะจ๊ะ อยากขายจะอยากขายมาขายอีกแล้วพี่น้องขายสัตว์เพื่อนสาวนะจ๊ะแหกคนน่ะอยากเบิดแล้ว มาเด้อมาซื้อซอยเด้อ พอแจกก็แจกเลย <laughs> ซาลาเปามาก็มีจ้า อืม เครื่องขายไปกับสลัดก็เป็นมีแต่หมากข้าวโพดพี่น้องเอ้ยเกือบว่าคู่ห้างเนาะหมากข้าวโพดนั่นก็ได้ บางห้าง หมากข้าวโพดอลีอลอได้ คู่ห้างอันนี้หมากข้าวโพดแล้วก็ได้อืม หมากข้าวโพดคู่ห้าง มา ย่างเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ย่างมาจ้ะซาลาเปามาก็มีเด้อจ้า <laughs> ซาลาเปาก็มีเด้อ นะจ๊ะขายของขายของเออ เนี่ยมีลมนะจ๊ะ เอาเอาคือว่ายืนแก่เงินเขาก็ได้พี่น้อง <laughs> จ่ายเงินเขาเสียนี่ เออ
มีกล้องอยู่
เออ
เบิ่งกล้องย้อนหลัง
เอออยากขายจะอยากขายนะจ๊ะซื้อได้เลยพี่น้องเออพอแจกก็แจกพอแถมก็แถม นะจ๊ะ มาพริกบ่เอาบ่พริกดิบพริกโลก คือผมยืนต่อมาเฮ้ย <laughs> ยืนต่อจ้ะโอ้คนน่ะเบิดแล้วพี่น้อง คนน่ะเริ่มบางแล้วจ้าเพราะว่ามันสวยแล้วโอ้ คนเริ่มเบิดแล้วเนาะ เพราะว่ากะตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วบ่จัก อาจจะเจ็ดโมงแล้วจ้า อืม
ทูเด้อ
<laughs> ถือมา มาแล้วก็บ่ถือน้ำกินเนาะแม่ค้าสิตายครับหิวน้ำแล้วบัดนี้นะ
เขาขายหนังมีบ่
โอ้ยมาแล้วก็มานั่งเฝ้าอยู่เนาะสิซื้อก็บ่ซื้ออันมาน้อยตัวนี้ก็ได้ <laughs> แล้วมานั่งแหนมอยู่มันสิเอาซาลาเปาเธอแล้วไป เออ พู้นพี่น้องจ๋าเออครอบครัวยูทูบเบอร์อำมาลาคำบ่มีเนาะก็มาขายหมากข้าวโพดคือกันพี่น้องจ๋าทางนั้นก็หมากข้าวโพดหมากข้าวโพดกู้ฮ้านจ้ากู้ฮ้านอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยโพดโพโพดเออหมากข้าวโพดน่ะหลายอีหลีอืมโอ้อำมาลา <laughs> เบิดไววากะแต่อำมาลาว่าบัดผู้มาก่อนน่ะยังหลายเอ็งเต็งอยู่เพราะว่าซุเพิ่นเมื่อวานนี้ซุเพิ่นฮักหมากข้าวโพดหลายเนาะพี่น้องก็อำมาลาแต่ก็น่าสิได้ขายอยู่ดอกอืมเนาะทั้งปิ้งทั้งจี้ทั้งอะไรยังไงก็สารพัดสิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นมายังน้อ
เอาซาลาเปาให้ค่ะ
อ้าวซาลาเปามาบ่เฮ้ยหมาหรือแมวเนาะเอาใส่แมวนั่นเด้อเฮ้ย
แมวนำแซ่บได้เนาะ
<laughs>
อันยังซอยเนาะ เอาจ้า
ขอบคุณค่ะของฟรีมีร้านเดียวนะจ๊ะ <laughs> มายืนซื่อๆก็ได้กินโอ๊ยเออ
คนสวยเดี๋ยวยืนซื้อกันกิน
เออสิเป็นตามายืนกันคุมื้อนะขนาดนี้นะเด้ออือ
ตีนนะเก้าบาทได้บ่
ก็อย่าเอากันน้อยเถอะคุณแม่
เอาเข่งเลยเนาะเอาเนาะ
โลเท่าไหร่
โลละเก้าสิบจ้า เอาเข่งเรือบอ
เอาไปใส่อิหยังตีน
เอาไปตำ
จะไปกินกับอิหยัง
เอาไปทอด เอาสี่สิบนะ
โอ้ยังห้าบาทกับเครื่องคือเก่าเลย <laughs> ยังห้าบาทกับเครื่องคือเก่านั่นแหละคุณแม่ <laughs> เอาสวยๆตัวมันเน่าน่ะแกล้งทิ่ม
บ้าวันนี้มีตัวดาวได้ได้งามได้
เออ
งามเข้าซอยอยู่
พอตืมก็ตืมพอแถมก็แถมนะจ๊ะปาดใจมีสบายนางนี่ <laughs> เออเอากระแถมแต่ว่าเอ้ย
ซื้อตีนไก่ได้สบายนางนะ เมื่อยแล้วลูกค้า วี ไอ พีนี่เนาะ
เออเนี่ยลูกค้า วี ไอ พี อะไรได้สนะ
พอดีหกสิบห้าบาทเนาะ
ตัวนี้จ่ายแล้ว
สามสิบห้าอะไรเนาะ
เอาตัวนี้จ่ายแล้ว
นำกัน
เออ
นำกันจ้าอย่าว่าให้แม่ค้าสับสนแม่
อ้าวก็ให้ซับซ้อนแหน่จักหน่อยแต่ว่า
จะได้ทอดเงินไหนพี่
<laughs> ไปขอบใจหลายๆจ้าไปพี่น้องซาลาเปามาเพิ่นก็ยังบ่ลงบ่หลายดอกจ้ามาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เมื่อก่อนนี้น้อยเมื่อก่อน <laughs>
ใส่มาเมื่อจังจะใส่แมว
ไปมื้อเมื่อจ้าพี่น้องเมื่อจ้าได้ซาลาเปามาก็ซาลาเปาแมวเมื่อพี่น้องนะจ๊ะเออก็ขอบใจเพื่อนสาวนะจ๊ะให้ซาลาเปาสามอันนะจ๊ะมายืนซื่อๆก็ได้กินโมจ้าเฮียนสมัยเฮียนปูแลแต่อยู่มหนึ่งมสองกูละพี่น้องเอ้ยหมู่อันอ่าเขาเอิ้นหยังหมู่มูลหมู่มังจ้ากะสิอวยเมื่อแล้วจ้ะเนาะพี่น้องกะสิได้เงินได้ขึ้นปากซองอยู่จ้าเข้าไปในเมืองเข้าไปทำธุระนิดหน่อยนะจ๊ะ มาแล้วจ้าโอ้ยเนาะไปย่างกะหมากข้าวโพดคู่ฮ้านจ้าเนาะคู่ฮ้านอีหลีฮ้านใดก็มีแต่หมากข้าวโพดคู่ฮ้านนะจ๊ะเพราะว่าฤดูกาลคือว่าหลายๆพี่น้องเนาะฤดูกาลหมากข้าวโพดก็มีแต่หมากข้าวโพดจ้าก็ได้ซาลาเปามากับแมวมา ของเพื่อนสาวเอาให้นะจ๊ะจั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้ออีน้อยเด้อเนาะพู้นไก่ก็คันแล้วพี่น้องเอ้ยเอาล่ะพี่น้องเอ้ยก็มาฮอดนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศย่างเลาะตลาดไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะรอติดตามคลิปหน้าจากที่ว่าเราสิไปไสก็แล้วกันว่าสิออกไปเก็บอ่าลำมันนำแม่นางเนาะก็จั่งรอติดตามก็แล้วกันจ้าเป็นว่าคลิปนี้ก็สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ